ขอปกป้องสถาบันกษัตริย์ ไม่สนคนด่าอยู่ข้าง ประยุทธ์ อาณาจักรเปิ้ลจารุณี ยืนยันเจตนารมณ์ขอปกป้องสถาบันกษัตริย์ เชื่อว่ากระแสการเมืองยังคงเป็นที่จับตามองอยู่เสมอๆสำหรับประชาชนไทย ที่ต้องคอยติดตามข่าวสารทางการเมืองอีก ทั้งยังเชื่อว่าจะต้องมีคนที่รักและคนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับการเมืองปัจจุบันอย่างแน่ นอกจากนี้ยังมีนางสาวจารุณีสุขสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ โดยนางสาวจารุณีเปิดเผยว่ารู้จักสมาชิกรทสชหลายคน และมีความคิดเหมือนกันในการรักเคารพ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และดีใจที่มีโอกาสได้พบกับพลเอกประยุทธ์ โดยนำเมลอนมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจเมื่อถามว่า ที่ผ่านมาไม่เคยแสดงออกในเชิงการเมืองการออกมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้ไม่กลัวจะถูกต่อต้าน หรือนางสาวจารุณีกล่าวว่าที่ผ่านมาแม้ ไม่เคยแสดงจุดยืนทางการเมืองแต่จุดยืนของตัวเองคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และไม่ต้องการเห็นชาติสูญสิ้นสลาย เมื่อถามว่าจุดยืนคือไม่เอาก้าวไกลใช่หรือไม่นางสาวจารุณีกล่าวว่าพูดอย่างนั้น ไม่ได้แต่ส่วนตัวยืนยัน เราไม่ต้องการไปเป็นทาสของสหรัฐ หรือประเทศอื่นๆ เพราะปัจจุบันก็ลำบากอยู่แล้ว เราจะอยู่กันอย่างไรต่อไปได้เมื่อถามว่าอนาคตจะเล่นการเมือง หรือไม่นางสาวจารุณีกล่าวว่า ไม่ถ้าคิดจะเข้าก็เข้ามาตั้งแต่ช่วงยังมีแรงแล้ว ทั้งนี้สำหรับเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์นางเอกในตำนานเจ้าของฉายาราชินีจอเงินได้เปิดธุรกิจบ้านพักริมน้ำที่คลองแควมอัมพวา ซึ่งเป็นบ้านพักสไตล์วินเทจ ในชื่อจารุณีริเวอร์วิวบรรยากาศร่มรื่น และเหมาะแก่การพักผ่อนทุกมุมจริง ฮ่าฮ่า